ยามาฮ่าพาแข้งจูเนียร์ลุยศึก U12 ที่ประเทศญี่ปุ่น ทัพกิเลนผยองจูเนียร์ผงาดสร้างชื่อคว้าแชมป์กลับประเทศไทย บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด เดินหน้าพัฒนานักเตะเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ส่ง 2 ทีมยักษ์ใหญ่ของประเทศไทย ไปร่วมศึกระดับนานาชาติ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการแข่งขันรายการอิวาตะ U12 International Football Championship 2023 ณ เมืองชิซุโอกะประเทศญี่ปุ่น ซึ่งยามาฮ่ามอเตอร์ที่เป็นเจ้าของสโมสรจูบิโรอิวาตะ ได้ร่วมมือกับสมาคมฟุตบอลเมืองชิซุโอกะ จัดทัวร์นาเมนต์การแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่ 27-30 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา เพื่อเป็นการพัฒนานักฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีของประเทศญี่ปุ่น โดยได้ทำการเทียบเชิญทีมชั้นนำจากประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้อย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2023 นี้ยามาฮ่าได้ส่งทัพนักเตะเยาวชนสโมสร เมืองทองยูไนเต็ด และสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ไปร่วมทำการแข่งขัน ร่วมกับ 9 สโมสรชั้นนำของญี่ปุ่น และ 1 สโมสรชั้นนำของเกาหลีใต้ โดยแบ่งเป็น 2 สาย สายละ 6 ทีม ในสาย A ประกอบด้วย ทีมเมืองทองยูไนเต็ด ทีมจูบิโลอิวาตะ ทีมอุระวะเรดไดมอนด์ ทีมฟาเจโนโอกายามะ ทีมซูวอนซัมซุง ทีมซูชิโอกะทีซี ส่วนในสาย B ประกอบด้วย ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ทีมนาโกย่าแกรมปัส ทีมชิมิสึเอสเพา ทีมโตเกียว FC และทีมชิซุโอกะเวสทีซี ซึ่งทีมนักเตะเมืองทองยูไนเต็ดสามารถเอาชนะนักเตะโตเกียว FC ไปด้วยสกอร์ 1-0 ส่งผลให้ทัพนักเตะกิเลนผยองจูเนียร์คว้าแชมป์รายการอิวาตะ U12 International Football Championship 2023 มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ส่วนทางด้านลูกเจี๊ยบสายฟ้า สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่งมีดีกรีเก่าปี 2019 นั้นคว้าอันดับที่ 5 มาครอง
ผมพลัดประวีชานนท์นะครับผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดกลุ่มสินค้ารถสปอร์ตและสินค้ารถครอบครัว พูดถึงโครงการอิวาตะ U12 นะครับ International Football Championship 2023 ก็เป็นโครงการที่ทางไทยยามาฮ่ามอเตอร์ส่งทีมฟุตบอล U12 ที่เป็น Academy เป็นฟุตบอลเยาวชน ในฐานะที่บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์เป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับทีมฟุตบอลที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยนะครับ ได้แก่ทีมฟุตบอลบุรีรัมย์และก็ทีมฟุตบอลเมืองทอง ก็ได้มีโอกาสร่วมสานฝันให้แก่น้องๆ เยาวชนนะครับอายุ 12 ปี ส่งน้องๆเนี่ยเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ชิงแชมเปี้ยนชิพฟุตบอลกับทางอิวาตะ U12 นะครับที่ประเทศญี่ปุ่น โดยมีเพื่อนๆจาก 2-3 ประเทศคือประเทศญี่ปุ่น เกาหลี แล้วก็ประเทศไทยเข้าร่วมชิงชัยรวมทั้งหมด 12 ทีม ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่น้องๆ Academy ของทั้ง 2 ทีมทั้งบุรีรัมย์แล้วก็ทั้งเมืองทองเนี่ยจะได้เข้าไปร่วมหาประสบการณ์ แล้วก็ได้ไปพบปะกับเพื่อนใหม่ๆ ที่ญี่ปุ่น แล้วก็ได้ สานฝันของตัวเองก็ในฐานะที่ บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ได้สนับสนุนนะครับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลมาอย่างยาวนาน ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอเอาใจช่วยน้องๆให้สานฝันได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็คว้าที่หนึ่งกลับมาให้กับคนไทยได้ชื่นชมนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเมืองทองยูไนเต็ด วันเราจะมาชนะได้แชมป์ในครั้งนี้ครับ ขอบคุณทีมงานจูบิโลแล้วก็ทีมงานยามาฮ่านะครับ よろしくお願いします。